นะครับ เข้าสู่ช่องบ่าวนกครับ นะครับ โอ้ เอฟซี คนครับ ครับ ครับ มาเลยครับ เอฟซี คนครับ ครับ รอนานครับ เอฟซี ครับ คนครับ ครับ แกงคอนแคนครับ อะไรครับ
เอาหวายใส่ก่อน
คนครับ เอาหวายใส่ก่อนครับ ครับ
แม่จะทำใส่หมูเนาะ มีหมู มีหวาย
ครับ คนครับ
มีหมูแล้วก็ใส่คอนแคนเนาะ อร่อยดีเนาะ <laughs> แล้วก็คอนแคนใส่ทีหลังเนาะ เพราะว่าหวายมานานเนาะ
เนี่ย ต้องฟังไฟอ่อนๆ ครับ นี่ครับ คนครับ โอ้โห เอฟซี ครับ กินได้ครับ เอฟซี คนครับ นี่ครับ ผัดอร่อยครับ ผัดเผ็ดครับ นี่ครับ
เอาหวายใส่ก่อนเนาะ แล้วก็เอาคอนแคนใส่เนาะ เพราะว่า ผักมันจะเปื่อยไวเนาะ หวายมันคงไม่เปื่อยเนาะ เราจะทำ
ประมาณครับ ประมาณเท่าไหร่
หวายเปื่อยแล้วก็คอนแคนลงนิดเดียวก็กินเหมือนกับผักหวานเนาะ ชอบเนาะ ไม่ต้องแกงเยอะเพราะว่า <laughs> แค่สามแม่ลูกเนาะ
เห็น รอครับ อันดังเวียนชูครับ เอฟซี คนครับ ครับ
นี่หวายเปื่อยก่อนเนาะ หวายยังไม่เปื่อยเนาะ เพราะว่าให้หวายเปื่อยก่อน แล้วจะอ่อมใส่หมูเนาะ แล้วเราทิ้งคอนแคน เลยนกฝนบอก ใบมะขาม
โอ้โห เอฟซี ครับ ใบมะขามครับ
เดี๋ยวเอาคอนแคนลงทีหลังเนาะ เหมือนกับผักหวานเนาะ ถ้าเอฟซีกินแล้วก็ คงจะอร่อย คงจะติดใจเนาะ คอนแคนเนาะ บ้านเราเนาะ คอนแคน ไม่เหมือนผักหวานเนาะ
วันนี้ อันนี้นี่ไลฟ์สดเหรอ
ไม่ไลฟ์ ย่าเลย ฮะ กลางคืนย่าบอก
อ๋อ น่ะ น่ะ
ฝน
เออ
<laughs> อย่ามาชื่อนั้นไม่นกเท่ากัน ฝนมันจะตกแล้วเนาะ ช่วงฝนตกมันก็ไม่เหลาเนาะ เพราะฝนจะตก พายุจะเข้าแล้ว
บุญครับ บุญครับ เอฟซี ครับ บุญครับ คนครับ ครับ ครับ นี่เช้า โอ้โห วิธี ครับ ครับ รอครับ รอนาน 5 นาทีครับ เอฟซี คนครับ ชิมครับ
หวายมันยังไม่เปื่อยเนาะ เราก็จะชิมหวายก่อน
อันนี้ชิมได้ก่อนครับ ชิมครับ
ยังไม่เปื่อยเนาะ ถ้าเปื่อยแล้วก็คอนแคนลง
พอ กาครับ กาประมาณ 5 นาทีครับ นี่ครับ คนครับ
ไม่ใช่ 5 นาที 20 นาที
คนครับ
เพราะมันไม่เปื่อยเนาะ หวายมันไม่เปื่อย หวายเปื่อยก่อน มันลง ฝนมันจะตกแล้วครับ
โอ้โห เอฟซี คนครับ ทุกคนครับ นี่นนท์ครับ
พายุจะเข้าเนาะ พายุจะเข้าแล้ว
นะครับ
ต้องจบก่อนเนาะค่ะ คลิปนี้บ่ะ นี่ใส่คอนแคนแล้ว
ไอ้ฮะ อาทีครับ ลงนะครับ ลงแคนครับ ครับ ครับ ลงแคนครับ อีกทีครับ คนครับ โอ้โห มากินครับ อีกที คนครับ ครับ กินครับ
คอนแคนสุกก็เอาไปเนาะ เอาสุกแล้วก็เอาไว้ไปกินเลย เพราะว่าแม่ก็ยังไม่อาบน้ำ ร้อนเนาะ อาบน้ำเสียก่อน <laughs> นกตะเกียบ
นานครับ
จนกว่า
นานครับ เอซีคนครับ ไปครับ อาบน้ำครับ
ไม่ได้ประมาณได้เนาะ เพราะว่าคอนแคนมันจัดตัวอ่อนแล้วก็เอาออกเนาะ แต่หวายก็
ให้คอนแคนครับ
เหมือนกับผักหวาน แต่ว่าอร่อยกว่าผักหวานมัน
ครับ จะอร่อย คอนแคน อ้อ เลย ผักหวานครับ เอซี คนครับ
มันจะรสหวาน
เห็นไหมครับ โอ้โห พี่ มีคนครับ ครับ ครับ คนครับ
ก่อนแล้ว มันจะเผา เพราะมันร้อนจริง จริง ร้อนจริง
ที่คิดไอ้อ้อคือแน่อ้อย่าง ย่างให้ถั่วครับ ครับ
ใช่ลูกย่างหรือเปล่าเจ้า มื้ออื่นบ่นกหรือมื้อนี้
มื้ออื่น มื้ออื่น
เนาะ เอามื้อนี้มาค่ำแล้วไม่อาบน้ำเนาะ จะอาบน้ำ
โอ้โห อีซีครับ มาครับ คนครับ
มื้ออื่นละอีกคลิปอีกเนาะ พูดเอาเต่าเข้าไปค่ะ ย่าง
เรามีไรนี่ นะครับ ไหน หันที่ไหนครับ ไอ้ที่ดูครับ
ลมนะ
โอ้โห ลมครับ เอฟซีครับ เล่นลมนะครับ
เข้าแล้ว
คนครับ
พายุจะเข้าแล้ว
นะครับ ครับ ต่อคลิปเลย ย้อนเก็บแชร์กระดิ่งเองครับ คือคลิปให้เกินให้ทำดังค่อยครับ โอเคครับ ครับ บายครับ